ครับจักรยานไฟฟ้าลูกค้าวันนี้เข้ามาหนึ่งคันนะครับทรงสไตล์เดิมๆบ้านๆอันนี้ยี่ห้ออะไรนี่ครับ รูแลแลดูนะครับผมนะ อาการบิดไม่ทำงาน ในเบื้องต้นวิเคราะห์นะครับมอเตอร์มีอาการหนืดๆไม่ลื่นสันนิษฐานว่ากล่องควบคุมน่าจะพังนะครับนะ น่าจะกล่องควบคุมอาจจะพัง ยังเปิดไฟเลี้ยวเอ้ยเปิดไฟได้อยู่ฮะแต่เร่งไม่ทำงานนะครับ ก็ ดูงานแล้วก็น่าจะตามราคานะครับผมนะตามราคา คุณภาพก็ตามราคา ตะแกรงน่าจะจับแรงฮะเดี๋ยวหลุด ครับผมนะ อันนี้อ่าอ่าอ่าครับผมนะ เราซ่อมในส่วนของมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวทำการรื้อครับอันนี้คือเก็บข้อมูลก่อนการซ่อม ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ ครับผมก็ตามคาดนะครับคือว่า กล่องควบคุมพังนะครับนะเราใช้ตัว tester นะครับ มอเตอร์นะครับอันดับแรกเราเช็คมอเตอร์ก่อนนะครับ เซนเซอร์ทำงานครับผมนะเฟส เฟสทำงานนะครับนี่สายขดลวดทำงานเซนเซอร์มอเตอร์ทำงานครับ ครบทุกอันนะครับสังเกตว่าล้อจะไม่จะไม่หนืดแล้วนะฮะนะ ที่มันหนืดเมื่อกี้เพราะว่ากล่องควบคุมเสียอยู่นะครับ เราดูกล่องควบคุมนะครับก็อันนี้เป็นตัว test กล่องควบคุมด้วยนะครับเราเปิดระบบแล้วเราก็บิดคันเร่งปกติแล้วถ้ากล่องควบคุมดีเนี่ย มันจะไฟสถานะมันจะวิ่งวนเลยนะครับให้เราเห็นนะครับผม ตอนนี้กล่องควบคุมไปนะครับก็น่าจะไปแหละเพราะว่ามันน่าจะมีเฟสช็อตอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนกล่องควบคุมให้ลูกค้าแล้วก็จะรีวิวให้รอบให้ดูอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณครับสวัสดีครับ
หลังจากทราบแล้วว่ากล่องควบคุมเสียเราก็ทำการหากล่องควบคุมใหม่มาเปลี่ยนนะครับเราก็ test คันเร่งนอกเข้าไปเพื่อเป็นการเช็คว่ากล่องควบคุมทำงานปกติ เป็นการ test ระบบไฟระบบแบตไปในตัวนะครับผม จากนั้นก็นำกล่องควบคุมที่ใหม่ที่เช็คแล้วใส่ประกอบเข้าไปเข้ากับระบบเพื่อ test ระบบคันเร่งและระบบไฟของรถเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่ง มอเตอร์ก็ทำงานได้ปกติเตรียมประกอบส่งมอบลูกค้าได้นะครับในขั้นตอนสุดท้าย ทดสอบ speed ของกล่องควบคุมมีสามระดับครับสูงกลางและต่ำ ควบคุมได้จากสวิตช์ที่แฮนด์นะครับส่งมอบลูกค้าได้แล้วนะครับขอบคุณครับผม